ดวงคนเกิดเดือนมีนาคม ประจำวันที่ หนึ่งถึงยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ช่วงนี้ตัวคุณจะตกอยู่ในสถานการณ์หรือภาวะการบางอย่างที่ทำให้คุณต้องมีความรู้สึกว่าคุณมีความกดดัน มีความกังวล ต้องใช้ความพยายามมากมายในการแก้ไขปัญหาในการประคับประคองชีวิตบางอย่างให้เป็นไปได้อยู่รอด การเงินในช่วงนี้มีความวิตกกังวลกดดันเรื่องการเงิน เงินที่มีอยู่ยังไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายที่จำเป็นต้องใช้ ตัวคุณช่วงนี้จึงพยายามหาเงินอย่างสุดวิธีเพื่อให้ได้เงินมาเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายไป แล้วคุณก็จะได้มาค่ะ การงานระวังการมีปากเสียงปัญหาทะเลาะวิวาท การแข่งแย่งชิงดี ความอิจฉาริษยา การแอบเลื่อยขาเก้าอี้กัน งานที่เกิดปัญหาเกิดอุปสรรคขึ้นมาระหว่างทางการทำงาน ถ้าคุณทำงานส่วนตัวเพียงคนเดียว แล้วเกิดปัญหาเจออุปสรรคเข้ามา คุณสามารถไปขอความช่วยเหลือจากคนรอบตัวได้ค่ะ ความรักคนโสดมีเกณฑ์เจอคนถูกใจปุ๊บปั๊บกระทันหันเหมือนรักแรกพบ ส่วนคนมีคู่หรือมีครอบครัวอยู่แล้วในช่วงนี้ถ้าคุณมีปัญหา มีปากเสียงบางอย่างกันเกิดขึ้น มีความไม่เข้าใจกัน คุณจะต้องพยายามใช้ทุกวิถีทางในการสานความสัมพันธ์ให้กลับมาดีเหมือนเดิม การแก้ไขปัญหาสถานการณ์ต่างๆให้คลี่คลายลงไปได้ สุขภาพระวังโรคเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ เช่น มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งรังไข่ มะเร็งปากมดลูก โรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ คำแนะนำ ไม่ว่าจะเจอปัญหาเจออุปสรรคอะไรเข้ามาในชีวิต ขอให้คุณใช้ความอดทนอดกลั้นในการรอคอยให้สถานการณ์ต่างๆเริ่มคลี่คลายดีขึ้น ตั้งสติเข้าไว้หาวิธีแก้ไขปัญหาที่ดีที่เหมาะสมที่สุดเพื่อให้สถานการณ์ต่างๆคลี่คลายไปในทางที่ดีค่ะ